สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตผักอีกแล้วค่ะ ผักหลังบ้าน สวนผักหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตผักสลัดเหลืองออสเตรเลียค่ะพี่น้อง อยู่ในวงล้อยางรถค่ะ พอได้กินแล้วค่ะ ได้เวลาเก็บกินแล้ว แต่ว่าบุ๋มจะบ่ บุ๋มจะบ่ตัดค่ะ บุ๋มจะเก็บเมล็ดพันธุ์ มันค่อยบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ ปีหน้าค่อยบ่ได้ซื้อเพิ่น เมล็ดพันธุ์มัน มันแพงค่ะ เราก็เลย ปีนี้บุ๋มก็เลยอยากจะลองเก็บเมล็ดพันธุ์เองเบิ่ง เวลาบุ๋มเก็บกินบุ๋มก็จะเก็บใบล่างค่ะ เก็บใบล่างแบบนี้ เนี่ยใบนี้ เอาไปห่อเมี่ยงค่ะ ห่อเมี่ยง เมี่ยงปลา เมี่ยงหมู เมี่ยงปลาทูก็ว่าไปนี่ พืชผักหน้าฝนค่ะ เริ่มจะมีแบบเป็นด่างๆ คล้ายๆว่าจะเป็นเชื้อราเนาะค่ะเนาะ เชื้อราที่พอดีมันเจออากาศหนาวจัด แล้วบัดนี้ฝนก็ตกมาจั่งซี้ค่ะ ก็สิเป็นเชื้อรา ใบใดเป็นเชื้อรามันก็ถอนถิ้มค่ะ ถอนไปให้เป็ดกิน ก็มาเบิ่งมาเปิดเบิ่งแบบนี้ค่ะ แยงเช้าแยงแลง บ่ได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยเด้อค่ะนี่ บุ๋มก็ใส่ฮอร์โมนรอบเดียวค่ะ เป็นฮอร์โมนพวกน้ำ น้ำหมกน้ำหมักจั่งซี้ค่ะ น้ำหมักมูลม้า เพราะว่าดินมันเป็นดินใหม่เนาะ นี่ เป็นดินใหม่ผสมดินเก่าค่ะ ดินออร์แกนิก เห็นบ่ พอสิได้กินแล้ว ผักกรีนคอสทั้งพุ่นก็คือสิได้กินแล้วล่ะพุ่น บุ๋มอัปเดตให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ อัปเดตให้เบิ่งแล้วคลิปล่าสุดค่ะ ไปเบิ่งนำกันบ่มื้อนี้ ผ่านมาจักมื้อ สี่ห้ามื้อเนาะ ผ่านมาสี่ห้ามื้อ อัปเดตให้เบิ่ง ก็บ่มี บ่ค่อยได้มีหยังเลยค่ะ คลิปช่วงนี้บ่ค่อยได้ บุ๋มก็บ่ค่อยได้ลงคลิป สามสี่มื้อลงเทื่อหนึ่งจั่งซี้ ยามใดว่างๆ ก็คือจั่งมื้อนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้มันเป็นวันจันทร์เนาะ ถ่ายปุ๊บบุ๋มก็จะโหลดลงเลยค่ะ โหลดลงเลย บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง ยาก ยากค่ะนี่ เบิ่งเริ่มงามล่ะ ผักสลัดเหลืองออสเตรเลีย มันสิคล้ายกรีนโอ๊กเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใบเขาจะแข็งๆนี่แบบนี้ แข็งๆแบบนี้ จะเป็นกรอบๆกรุบๆนี่ กินแซ่บ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน พืชผักหน้าฝนค่ะ หน้าหนาวนั่นละหน้าฝน หน้าหนาวอยู่นี่มันฝนตกเนาะ อยู่เมือง Perth หน้าหนาวฝนตกบ่มีหิมะค่ะ ถ้ามีหิมะนี่บุ๋มปลูกบ่ได้แท้ๆ หน้าหนาวบุ๋มก็สิบ่ส่ำหน้าร้อนอยู่อั่นทางยุโรปพู้นบ่พี่น้อง <laughs> บางคนเพิ่นบอกว่าหน้าร้อนเพิ่นจั่งปลูกผักได้ หน้าหนาวเพิ่นมีหิมะเนาะ หิมะตกเพิ่นก็ปลูกบ่ได้ เดี๋ยวมื้อนี้พาย่างเลาะกันค่ะ เลาะฮอดไสก็ฮอดนั่นล่ะมื้อนี้ คันฝนบ่ตกห้ามหัวก่อน นี่ผักกรีนโอ๊กบุ๋มอัปเดตให้เบิ่งว่าคือจั่งสิมีอิหยังนี่ เพลี้ย เพลี้ยอ่อน เพลี้ยอ่อนหลายหลายค่ะ เพลี้ยอ่อนมันจะมักอากาศเย็นๆเนี่ย เพลี้ยอ่อนจะลง ลงผัก แต่ว่ายังบ่ค่อยมีหลาย คันบุ๋มเจอแบบนี้ โตสองโตนี่บุ๋มจะเด็ดแตกเปาะเลย เอาให้ตายคามือไปเลยค่ะ เริ่มงามแล้ว กรีนคอส กรีนคอส อุ้ย คืองามแท้เนาะ บ่มีแมงบงมาลงเลย ดีแล้วล่ะ อย่ามาลง เริ่มงาม เริ่มจะได้เก็บกินแล้ว ใบเขียวงามแฮง นี่ดิน ดินแฉะ ดินระบายน้ำบ่อันนี้ ไคอยู่มันบ่เน่าเนาะค่ะ มันเจอใบเน่าๆแบบนั้นบุ๋มก็จะถอนทิ้ง ได้ดินดีนั่นแหล้ว ดินใหม่ผสมดินเก่า ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่มีปุ๋ยบ่มีหยังเลย ก็เพิ่นบอกว่าบ่ต้องไปปรุงอิหยังเพิ่มเนาะ บุ๋มก็ปรุงตั้งแต่อั่นดินเก่ากับดินใหม่ผสมกัน ถ้าเป็นดินเก่าคักๆนี่บุ๋มค่อยสิเอาพวกมูลเป็ดมูลหยังมาผสมมูลม้า แล้วก็น้ำหมักจั่งซี้ค่ะ มาผสมก่อนปลูก พืชผักในสวนบุ๋ม จะพาย่างเลาะ เลาะไปทางพู้นค่ะ เห็นบ่บุ๋มปล่อยเป็ดออกมาเล่นน้ำ พู้นทางพู้น ผักชีแปลงนี่ก็คือสิบ่รอด <laughs> แต่ก็บ่แน่ค่ะ บุ๋มเพิ่งแต่ไปถอนมาแปะๆไว้ เพราะว่าแปลงนี้มัน มันเป็นผักชีลาว ผักชีลาวมันเน่า ก็เลยได้ถอนรื้อออก เอาผักชีป้อมมาปลูก จักสิรอดบ่รอด พืชผัก ดอกไม้ ปนเปกันไปค่ะ หน้าฝนก็สิรกๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หญ้าหลายเนาะ หน้าฝน เป็ดบุ๋มก็ไข่มาละสะซ่ายาอย่างแล้ว ไข่หลาย อันนี้ก็บอกแรดิชอีกแล้วค่ะ ของลูกบุ๋ม นางเอามาหว่าน โอ้ย ว่าจะได้กินแล้วตัวนี้ สองสามอาทิตย์ก็ลงหัวได้กินละค่ะ อันนี้ซื้อมาคนละซอง คนละไอ้บริษัท <laughs> เอิ้นว่าคนละบริษัทก็แล้วกันค่ะ ไอ้อีก อีกแบบหนึ่งบุ๋มซื้อมาซองแรกๆที่บุ๋มหว่านน่ะ มันบ่ค่อยลงหัวแหมค่ะ บัดอันนี้น่ะลงหัวดีดีนี่ แรดิช ลงหัวดีดี สองอาทิตย์ละจะเข้าสามอาทิตย์ละ ก็สิได้กินแล้ว เป็นเดือนหนึ่งก็ได้กินพอดีค่ะ ถือว่าลงหัว แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะ ไคกว่าชุดแรกที่บุ๋มซื้อมาอยู่คนละเจ้า อุ้ย เบิ่ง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 พี่น้องค่ะ อันนี้บุ๋มใช้วิธี ลูกบุ๋มใช้วิธีหว่านหว่านแล้วก็เอาดินกลบกลบ เราบ่ต้องให้ดินแน่น เอาดินโรยโรยข้างหน้าแหมค่ะ พรวนดินให้ร่วนร่วนแล้วก็หว่านเมล็ดลง แล้วก็เอาดิน กำดินมาหว่านโรยโรยโรย เขาก็จะเกิดออกมาแบบนี้ เขาก็ลงหัวดีดี นี่ เอาไว้จั่งซี้ล่ะให้นางมาเก็บเอา คนมักกิน นี่นางมักกินอันนี้ นางก็สิปลูกอันนี้เด้ค่ะพี่น้อง นางก็ดูแลเองเลยเด้ นางที่ว่าบ่สำบายนั่นล่ะค่ะ ก็ดีขึ้นแล้วเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจและขอบคุณสำหรับความห่วงใยเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่แสนดี ดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง การดีขึ้นแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ฝนตกห้ำบุ๋มแล้วบุ๋มจะเข้าบ้านแล้ว วันนี้บุ๋มจะเอาเป็ดเข้าคอก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ กล้วยบุ๋มกำลังแตกขึ้นมาแล้ว ตะไคร้ <laughs> ตะไคร้ต้นเดียว ฝนมาแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ